สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้าหนึ่งในทีมงาน700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆครับ วันนี้นำซุปเปอร์เรดนะครับ ทรงสวยๆครับ clean clean เลยนะครับ ขนาด 1.5 ปลาทรงสวยครับ ตะเกียบไม่แตกนะครับ สวยมากครับปลาตัวนี้ชายน้ำแหลมกระโดงโตนะครับ เต็มหางตึง เอามาเปิดที่ 100 บาทครับ ปลาซุปเปอร์เรดสายเลือดปลาป่าอีสานเปิดที่ 100 บาท บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0นะครับ มีค่าจัดส่งเพียง 80 บาท ปิดวันที่ 21 นะครับ วันอังคารที่ 21 เวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มครับ ต่อเนื่อง 3 นาทีนะครับ ลุยเลยนะครับ ชอบใส่ราคามาได้เลยครับ แชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ เดี๋ยวอุดรโอซีเบต้าจัดหาตัวเมียให้ไปทำเลยนะครับ clean clean เหมือนกันครับ สวยครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ